ครับคันนี้ติดตั้งเรียบร้อยอีกคันนะครับ ฮอนด้าแจ๊ส GK ครับผมเตะเปิดนะครับ โอเคเดี๋ยวดูตอนเตะปิดนะครับ นี่นะครับ เปิดปิดนิ่มๆเลยนะครับ ของมันต้องมีนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะ สวิตช์มือเปิดเดิมนะครับ เรียบร้อยนะครับ มีกดปิดตรงนี้ได้นะครับ safety กันหนีบนะครับ นี่ รีโมทเดิมนะครับเปิดปิดได้เหมือนกันนะครับ กดที่รีโมทคลายล็อกนะครับ3ครั้งติดต่อกันนะครับ เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีสวิตช์ด้านหน้ารถให้นะครับเปิดปิดได้เหมือนกัน สวิตช์ด้านหน้านะครับสั่งได้ทั้งเปิดและปิดนะครับ โอเคครับสนใจติดต่อนะครับ 0810433995 ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ